ค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะมาเฉลยข้อสอบข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าถ้ากราฟของสมการ x บวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสองบวก สามวาย กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดและ x บวก y เท่ากับหกตัดกันที่จุดสามสามและจุด เอ็ม เอ็น แล้วข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง จุดสามสามเนี่ยมันคือพิกัด x y ใช่ไหมคะแปลว่า x เป็นสาม y ก็จะเป็นสาม และก็จุด เอ็ม เอ็น ก็จะเป็นพิกัด x y อีกจุดหนึ่งเหมือนกัน ก็เราจะมาหาค่ะว่า x y อีกจุดหนึ่งมันมีค่าเป็นเท่าไหร่จากสองสมการนี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ ก็จากสมการ x บวก y เท่ากับหก ถ้าเราจัดรูปสมการนี้นะคะ ให้อยู่ในรูป x เท่ากับหกลบ y แล้วเราก็เอาค่า x เนี้ยลงไปแทนในสมการนี้ มันก็จะเหลือแต่ตัวแปร y เราก็จะแก้สมการนี้เพื่อหาค่า y ออกมานะคะ ก็จากสมการ x บวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสองบวก สามวาย กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เราจะแทนค่า x ลงไปในนี้นะคะ ก็จะได้เป็นหกลบ y บวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสองบวก สามวาย กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เป็น สิบสาม ลบ y กำลังสองทั้งหมดกำลังสองบวก สามวาย กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์นะคะ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองบวกกับ สามวาย กำลังสองลบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเท่ากับศูนย์ก็รวมพจน์ที่สามารถรวมกันได้นะคะ ก็จะได้เป็น สี่วาย กำลังสองลบ ยี่สิบหก วาย บวก สี่สิบสอง เท่ากับศูนย์ จากนั้นถ้าเราจะแยกตัวประกอบเลยมันก็จะเลขเยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะจัดรูปก่อนนะคะ ด้วยการเอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณเข้าไปในสมการนี้นะคะ ก็จะได้เป็น สองวาย กำลังสองลบ สิบสามวาย บวกกับ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับศูนย์เราก็จะแยกตัวประกอบกันนะคะว่า y เราจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเป็น สองวาย กับ y นะคะ ต่อมาอะไรที่คูณกันแล้วได้ ยี่สิบเอ็ด ก็จะมี เจ็ด กับ สาม ยี่สิบเอ็ด กับ หนึ่ง ใช่ไหมคะ แต่เราจะเอา เจ็ด กับ สาม เพราะว่าถ้าเราแทน เจ็ด กับ สาม ตามตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็ถ้าทั้งคู่เป็นลบนะคะ พอเช็คพจน์ใกล้คูณใกล้บวกกับไกลคูณไกลแล้วมันจะได้ลบสิบสามพอดีเนาะ ก็จะได้สองวงเล็บนี้คูณกันเท่ากับศูนย์ แสดงว่าวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งจะเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ถ้าวงเล็บนี้เป็นศูนย์เราก็จะได้ สองวาย ลบเจ็ด เท่ากับศูนย์ หรือ ถ้าวงเล็บนี้เป็น ศูนย์ เราก็จะได้ y ลบสามเท่ากับ ศูนย์ อ่ะมาดูที่ตัวนี้ก่อน ถ้าตัวนี้เท่ากับ ศูนย์ แสดงว่า y จะต้องเป็นเท่าไหร่คะ ก็จัดแก้สมการเฉยๆเนาะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับเจ็ดส่วนสอง ส่วนถ้าตัวนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์ y ก็จะมีค่าเป็น สาม ก็สังเกตใช่ไหมคะว่าถ้า y เป็น สาม มันก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ y เป็น สาม จะทำให้ได้ x เป็น สาม ในระบบสมการนี้ แสดงว่าถ้า y เป็นเจ็ดส่วนสอง จะทำให้ได้ค่า x เป็นเท่าไหร่อ่ะเราเลือกแทนในสมการนี้ดีกว่า เพราะว่าสมการนี้มันแทนง่ายใช่ไหมคะ ก็แทน y เท่ากับเจ็ดส่วนสอง ในสมการ x บวก y เท่ากับ หก ก็จะได้ค่า x ออกมาเนาะแทนลงไปเลย เพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับหกลบเจ็ดส่วนสอง ซึ่งก็คือห้าส่วนสอง แปลว่าถ้า y เป็นเจ็ดส่วนสอง จะได้ x เป็นห้าส่วนสองอ่ะมี m กับ n เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเช็คว่าข้อไหนถูก ข้อ หนึ่ง บอกว่า m บวก n เท่ากับห้า เราเอาสองค่านี้บวกกันสิ บวกกันแล้วได้ สิบสองส่วนสอง ซึ่งตัดทอนแล้วมันได้ หก เพราะฉะนั้นข้อ หนึ่ง ก็ไม่ถูก ข้อที่ สอง บอกว่า m ลบ n เท่ากับลบหนึ่ง ถ้าเราเอา m ลบ n เราจะได้ลบสองส่วนสอง โอเค ได้ลบหนึ่ง เราจะตอบข้อนี้แหละ แต่เราลองเช็คข้อ สาม ดูก่อนก็ได้ ข้อ สาม m คูณ n เท่ากับ หนึ่ง จริงไหม โอ้ ไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นข้อ สาม ก็ไม่ใช่ ข้อ สี่ m หาร n เท่ากับห้า m คือห้าส่วนสอง หาร n n คือเจ็ดส่วนสอง ตัดทอนตรงนี้จะได้ออกมาเป็นเจ็ดส่วนห้า เพราะฉะนั้นข้อ สี่ ก็ไม่ใช่ คำตอบที่ถูกก็คือข้อ สอง นะคะ